ชาวราศีสิงห์นะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกปักแรกของเดือนกุมภาดวงของชาวราศีสิงห์เป็นยังไงบ้างผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงเวลา ยี่สิบ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหานะ เป็นโหราศาสตร์สากล เพราะฉะนั้นถ้าไม่ทราบลัคนาสากลให้ดูในช่วงเวลาที่บอก จะมีฟูลมูนอยู่ในเรือนความสุขความสำเร็จ เรือนคู่คู่ครองนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเดือนที่คุณอาจจะมีช่องทางการเงินใหม่ๆ เกิดขึ้น จะมีการติดต่อประสานงานหรือได้โปรเจกต์ connection อะไรกับใครเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ ช่วงต้นเดือน ช่วงต้นเดือน บางทีจะรู้สึกว่าช่องทางการเงินทำอะไรให้ระมัดระวังอย่าใช้เงินตามอารมณ์นะคะ อย่าใช้เงินตามอารมณ์ หรืออาจจะต้องใช้เงินแบบเพื่อไปเยียวยาหรือดูแลอะไรกับใครนะ แต่ ยังมีความแบบสุขความสำเร็จหรือผู้ใหญ่จะคอยเลือกช่วยเหลือได้ การจะได้เงินมาจากแบบสมมุติเราจะเข้าหาใครที่เป็นผู้ใหญ่เพื่อช่องทางด้านการเงินทำตัวอ่อนน้อมหรือทำตัวให้แบบว่าดูดูน่ารักดูน่าเอ็นดู ช่วยได้นะคะ มีโอกาสในช่วงต้นเดือนนะ ในช่วงต้นเดือน เพียงแต่คุณจะรู้สึกเหมือนกับ เอ่อการใช้เงินน่ะมันไม่ค่อยได้อย่างใจในช่วงต้นเดือนนะคะ ใช้เงินไม่ค่อยอย่างใจแบบติดติดขัดขัดอยากจะใช้หรือมีเหตุต้องใช้เงินใช้จ่ายให้เต็มที่มากกว่านี้ก็ยังติดขัดนิดนึงใช้ได้ไม่เต็มที่นะคะ และการจะไปหาใคร ไปขอความช่วยเหลืออะไรกับใครให้ใช้ความนอบน้อมปลอบประโลมอ่อนโยน เอ่อเชิงขอร้องเข้าอย่างอ่อนนุ่มได้ ผู้ใหญ่ยังให้ความรักและเอ็นดูอยู่ ให้ระวังคำพูดความขัดแย้งนะคะ ในส่วนของเรื่องการงาน เอ่ออย่าอย่าไปรับปากใครเยอะเกินไป อย่าไปการันตีใคร เพราะว่ามันอาจจะมีเหตุขัดข้องได้นะคะ อืม เหตุขัดข้องได้ติดขัดได้ แล้วก็ยังเป็นในส่วนของทั้งเดือนไม่ใช่แค่ครึ่งปักแรก แต่ครึ่งปักแรกก็ให้ระวังมากๆ ครึ่งปักหลังจะดีกว่านะคะ อืม ดาวอาทิตย์ ช่วงนี้อาจจะหงุดหงิดนิดนึง ทำงานหลายๆอย่าง เปลี่ยนแปลงที่อยู่ไปนู่นมานี่บ่อยๆนะคะ หรือคนที่เราไปติดต่อประสานงานด้วย เขาก็ เดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้ที ทำอันนี้ที ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่เป็นไรคุณปรับตัวได้นะ ราศีสิงห์เป็นคนมองการไกลคิดวางแผน เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามพยายามนึกถึงว่ามันเป็นโอกาสของเรา มันเป็นทั้ง New Moon และ Full Moon ในเรือนการเงิน แล้วก็เรือนคู่ครองคู่สัญญาศัตรูเปิดเผย เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่คุณคาดหวัง มี plan ไว้แล้วที่จะทำ วาง plan มันอาจจะมีเหตุการณ์ฉุกละหุกติดขัด แต่คุณจะแก้ปัญหาได้ คุณจะมีการปรับตัว flexible ให้เข้ากับทุกสถานการณ์ ใช้ความ วิสัยทัศน์กว้างไกลของตัวคุณเองเนี่ยนะคะนะคะ เป็นคนมองการไกล เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปยึดมั่นถือมั่นต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่ ปรับเปลี่ยน อาจจะต้องใช้ลูกล่อลูกชน ใช้วิธีนี้ได้ไหมกับคนคนนี้ เราต้องเข้าหาเขายังไง ปรับเปลี่ยนให้ตามสถานการณ์ เดือนต้นเดือนนี้คุณจะผ่านพ้นไปได้นะคะ อืมคำพูดให้ระวังคำพูดบางคำที่มันรู้สึกว่า อาจจะพูดตรงเกินไปก็ต้องระวังนะ อย่าไปพูดอะไรตรงเกินไป พยายามปรับเปลี่ยน ใช้น้ำน้ำเย็นเข้าลูบอย่างเดียวนะคะ อย่าเป็นน้ำเต็มแก้วนะคะ แล้วก็ทำตัวให้เป็นน้ำ ไม่ว่าจะอยู่ในแก้วในถ้วยในแจกัน เราปรับเปลี่ยนเข้าได้กับทุกสถานการณ์จะดีมาก ตรงนี้จะดีมากทำให้คุณจะมีชื่อเสียงนะคะ คุณจะสามารถได้รับการช่วยเหลือและผ่อนหนักเป็นเบาแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าได้อย่างดีค่ะ